สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคอฟุตบอลสายนักลงทุนทุกท่าน กลับมาพบกับผมแจ็คคลำเป้าอีกเช่นเคย ก่อนอื่นเลยครับต้องกราบขออภัยด้วยครับ เมื่อวานตัวทีเด็ดหน้าช่องอย่างโมโนคัสครับไม่มาตามนัดต้องกราบขออภัยกันด้วย แต่ยังไงก็ตามครับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวของเรายังได้เฮตามกันไปครับ เมื่อวานตัววีของผมญี่ปุ่น แล้วก็ตัวเน้นอีกหนึ่งตัวครับอย่างเกาหลีใต้ครับเรียกได้ว่ามาตามนัดทั้งสองตัว ก็ยังได้เฮได้สดชื่นกันไปครับสำหรับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวครับสำหรับท่านใดครับสนใจแนวทางดีๆแบบนี้ครับกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยใต้โปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับมาลุยกันต่อครับวันนี้มีหยิบยกมาฝากพี่น้องหน้าช่องหนึ่งคู่อีกเช่นเคยครับเป็นเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์ครับเป็นการพบกันระหว่าง ดันดาร์คครับทีมอันดับที่สี่ของตารางครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมร็อกโรเวอร์ทีมอันดับที่หนึ่งของตารางไปดู head to head การเจอกันของทั้งคู่กันครับสองนัดที่เจอกันในฤดูกาลนี้ครับเป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับที่ทำได้ดีกว่าครับโดยนัดแรกแชมร็อกโรเวอร์บุกไปถล่มดันดาร์กมาได้ถึงถิ่นครับที่สี่ประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเลยเป็นทางฝั่งแชมร็อกโรเวอร์ครับเปิดบ้านเอาถล่มดันดาร์กมาได้ที่สองประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าผลงานการเจอกันสองนัดแชมร็อกข่มรับข่มยับเลยอ่า วันนี้ครับแฮนดิแคปเปิดให้ผู้มาเยือนอย่างแชมร็อกโรเวอร์ดูดีกว่าแค่ครึ่งช่วงตัวเท่านั้นผมมองว่าวันนี้แชมร็อกโรเวอร์มาโชว์นอกบ้านแน่นอนตัวทีเด็ดหน้าช่องครับวันนี้ขอฟันธงไปที่ผู้มาเยือนอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับสำหรับท่านใดครับสนใจเข้ากลุ่มครอบครัวครับทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้โปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ครับสำหรับรายละเอียดเรามาเจอกันในไลฟ์สดตอนบ่ายสามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ